นางเพ็ญศรีบุตรพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งห้าสอง หมู่บ้านเบสโฮม จังหวัดขอนแก่น สมรสกับนายพิทักษ์ศิลป์บุตรพันธ์ มีบุตรจำนวนสองคน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนสนามบินจังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รับราชการในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านเฝ้าไร่วิทยา จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่ง อาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบ้านท่ากระเสริม จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านม่วงหวาน จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยหินลาด จังหวัดขอนแก่น รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี สอง เดือน
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต